โอ้อกแอ่นนะ ดูมาดแมนเดินเท่ smart นะ แล้วเราก็จะออกไปเปิดจินตนาการข้างนอกกันนะ นี่คือชุดใหม่ของนายนะ ฉันจะนำชุดอุปกรณ์ Lunging นะ ใส่ให้นายนะ นายเดินมาตรงนี้สิ มาเร็ว มาเร็ว ต่อไปนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ชื่อว่า Lunging นะ นายเดินมาตรงนี้สิ มา นายเดินมาตรงนี้นะ ฉันจะใส่ให้นายนะ ฉันซื้อมาใหม่นะ นายใส่วันแรกเลยนะ ประเดิมนะ นายลองหันมาตรงนี้ ใช่เลย นี่ นี่ นายลองหันมาตรงนี้นะ หยุด โอเค นะ ปึ๊บ โอ้โห พอดีเลยนะ ดูสิกระล็อก นายหล่อขึ้นเป็นกองเลยใช่ไหมล่ะ เห็นไหม นี่ไง โอ้ พระเจ้า นี่กระล็อกใช่ไหมเนี่ย โอ้ นายดูดีมากเลยนะ โอ้ ยังเท่เลย นั่นไง ใช่เลย ดูนี่สิ ไหน ไหน โอ้ ยอดมากเลยกระล็อก นายรู้สึกว่านายจะดูหล่อขึ้นเป็นกองเลยนะ นี่ฉันใช้อุปกรณ์ที่จะช่วยให้นายเดินอย่างสง่าผ่าเผยนะ แล้วก็ทำให้นาย โอ้ อกแอ่นนะ ดูมาดแมนเดินเท่ smart นะ แล้วเราก็จะออกไปเปิดจินตนาการข้างนอกกันนะ ทำให้นายรู้สึกว่านายสื่น แล้วก็นายจะรู้สึกดีทุกครั้งที่ฉันพานายออกไปนะ เนี่ยมันนี่คืออะไรเนี่ย โอ้ นี่มันคือของขวัญจากสรวงสวรรค์นะ ที่จะมอบให้นายก่อนออกไปนะ แงบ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  ว่าไป เดี๋ยวฉันจะพานายออกไปข้างนอกนะ